มานั่งล้อมผ้าควัง,งสารพันมีมากมากผู้ผู่ป่าปดามีเข้าอ่านปงลงเลียนสอนมีซุ้มน่งกะสิงฟอนหาบแห่ห่มเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งบ่มพังดอกสมังดอกอมแกมมูมันป่า ล้วนมาลาของหอมหามามุนหมอ ย่าเม่อตาเว้นหลอกหลับลงป่าแสงย่าเมื่อแรงตาเว้นแดงหลับลงป่าไมขวัญเจ้าไปโอไตที่ไตทั้งใดเค้ืนมาไวไวเทียมคิงยาสาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงสนป่าขวัญเจ้าไปทางนาะแซมยมยาแก้มเผา